วันนี้เราจะมาทำ แพลงค์ ชาเลนจ์ ง่ายๆสำหรับมือใหม่กันนะคะ คลิปนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สออกกำลังกายฟรีตลอด สามสิบ วันสำหรับทุกคนในครอบครัว ให้คุณได้ fit at home จะได้ไม่อ้วนแถมสร้างภูมิคุ้มกันต้านโรค ถ้าอยากรู้ว่าจะเข้ายังไงดูให้จบนะจ๊ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจก่อนเริ่มด้วยนะคะ วันนี้ให้หาเก้าอี้โซฟาเตียงนอนหรือ bench ออกกำลังกายเลยก็ได้ค่ะ มาเริ่มกันด้วย Cross Mountain Climber ค่ะ ชี้เข่าไปที่ศอกฝั่งตรงข้าม โดยคลิปนี้ทั้งคลิปเราทำแบบ Modify นะคะ ก็คือเพิ่มระดับขึ้นมาตามตัวอย่างเลย สำหรับมือใหม่คนที่ปวดหลังจากท่านอน และยังช่วยให้โฟกัสหน้าท้องได้ดีมากๆ คุณจะรู้สึกที่หน้าท้องมากกว่าท่ายืนหลายเท่าค่ะ สำหรับมือใหม่เราบอกเลยนะคะว่าต้องรู้ระดับของตัวเอง ถ้าพยายามแล้วเหนื่อยจริงๆ พักก่อนได้ค่ะ อ่ะ เราจะทำ สี่สิบห้า วิสลับกับพัก สิบห้า วิไปเรื่อยๆนะคะ ท่าต่อไปยกขาขึ้นด้านหลังแล้ว drive เข่าเข้ามาตรงกลาง ทำไปทีละข้าง เริ่มด้านซ้ายก่อนก็ได้ ตอนดึงเข่าเข้ามาให้ engage หน้าท้องนะคะ เกร็งไว้มากๆ หายใจออก ฝึกการหายใจไว้ด้วย เราจะหายใจออกตอนที่เราใช้แรงมากที่สุด หายใจเข้าตอนที่เราผ่อนแรง ต่อไปจะสลับข้างนะคะ หลังตรงตลอดไม่โด่งเกินไปและไม่แอ่นด้วยนะคะ จะได้ engage หน้าท้องได้มากๆ ฮึดกันหน่อยนะ ซิกแพค ร่อง สิบเอ็ด หรือ eleven line จะได้มาเร็วๆ ต่อกันด้วย แพลงค์ Jacks ค่ะ ท่าง่ายๆ simple simple แบบนี้ละค่ะ แฟนๆที่ชอบชุดออกกำลังกายสไตล์เรา เราแปะลิงก์ราคาส่งไว้ให้ที่คำอธิบายนะคะ ไปกดได้ อีกนิดเดียวนะคะ ท่องไว้ร่อง สิบเอ็ด ซิกแพค ร่อง สิบเอ็ด ซิกแพค ต่อไปง่ายมากๆ ทำ low plank ลำตัวทั้งตัวตรงเป็นแนวเดียวกันนะ ตอนนี้เรากำลังทำท่า weight training แบบใช้ bodyweight เป้าหมายก็คือ train ให้โดนกล้ามเนื้อมากที่สุด ถ้าเหนื่อย ถ้า burn เกินไปกดพักก่อน แล้วค่อยทำต่อ
I never thought you would become mine. I never felt this way inside. Give me the rain and all the sunshine. I wanna stay right by your side. And I will sail into the mighty ocean if I could see you tonight. No matter where you give my heart in motion, you make me feel so alive. I don't wanna be without you. I just wanna be the one to.
คล้ายๆกันเลย แล้วเราจะดิบสะโพกไปด้านข้าง ร่อง สิบเอ็ด จะได้ชัดๆ ถึงเพื่อนๆที่อยากได้หุ่นดีจริงๆนะคะ การ train แบบง่ายเกินไป โอเค คุณได้สุขภาพที่ดีขึ้น แต่ถ้าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้หุ่นที่ดีขึ้น คุณต้องพยายามเพิ่มขึ้นอีก เราเฉลยข้อสอบวิธี train ให้แล้ว ถ้าอยากได้หุ่นดีแบบเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเอง ก็ไปทำตามนะจ๊ะ
For life. I wanna stay by your side. Can you make me part of your plans? You can take me anywhere. All my love is now in your hands.
Mm-hmm. I will always be right there. And I will sail into the mighty ocean if I could see you tonight.
เกินครึ่งทางมาแล้วอีกอึดใจเดียวก็จบแล้วค่ะ เราจะต่อด้วย Mountain Climber นะคะ ก็อย่างที่บอกเรากำลังทำ แพลงค์ ชาเลนจ์ ระหว่างพักก็หมุนข้อมือหมุนแขนสะบัดความชาออกไปซะ พร้อมแล้วไปเลย
I just wanna be the one to give you all you need. I got you. Right by your side. I don't wanna be without you. I just wanna be the one to give you all you need. I got you. I wanna stay by your side for life. I wanna stay by your side.
มา work กับกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างบ้าง ทำทีละข้างด้านไหนก็ได้ เราจะไปซ้ายก่อนนะ พยายามเกร็งลำตัวไว้ให้ตรง engage หน้าท้องเราให้มากที่สุด ใครเจ็บศอกกลัวศอกด้านก็หาอะไรมารองนะคะ สำหรับเราแค่นี้สบาย จะสลับไปอีกข้างนะ ใกล้จบแล้วอีกนิดเดียว คนที่รู้สึกว่า สี่สิบห้า วินานไป ปรับลดลงทำ สามสิบถึงสามสิบห้า วิก็ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติที่จะปรับเพื่อตัวเอง คนที่ออกกำลังกายกับเรา เราจะบอกเสมอ ถ้าอยากได้หุ่นดีไม่ต้องเสียค่าเทรน ก็ต้องรู้จักปรับตัวนะจ๊ะ ต่อด้วย แพลงค์ knee dive นะคะ ก็คล้ายๆ mountain climber นั่นแหละ แต่เราทำช้าๆ และโฟกัส engage หน้าท้อง เกร็งหน้าท้องมากๆ ทุกครั้งที่ดึงเข่าเข้ามาค่ะ พร้อมกับหายใจออก และนั่นก็คือการออกกำลังกายของเราวันนี้ค่ะอะแถมค่ะ ถ้าอยากได้หุ่นดีให้หัดทำ ถ้าแข็งแรงขึ้นแล้วให้เริ่ม challenge ตัวเองด้วยการทำท่าแพลงค์สองแพลงค์ต่อไปนี้นะคะ ทำเท่าที่ทำได้ไปทีละนิดค่ะ เดี๋ยวเก่งขึ้นแน่นอน เอาล่ะ ถ้ารู้สึกดีรู้สึกขอบคุณ ทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้านล่าง แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะตอบน้อยหน่อย เพราะว่ารันคอร์สให้กับทุกคนหลายคอร์สเลยตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้ควรจะฟังต่ออย่างยิ่ง หนึ่ง คนที่เทรนหุ่นมานานไม่เข้าเป้าสักที แม้ว่าจะคุมอาหารอย่างดีดีที่สุดแล้วก็ตาม สอง ยังมีความเข้าใจผิดว่าถ้าส่วนไหนใหญ่ คุณจะเทรนแค่ส่วนเดียว สุดท้ายยังแยกประเภทการออกกำลังกายไม่ถูก ไม่รู้ว่าอันไหนทำได้ทุกวัน อันไหนทำไม่ได้ทุกวัน ควรพักร่างกายวันไหนบ้าง ถ้าคุณเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้ รวมทั้งเป็นคนที่อยากรู้ว่าเทรนหุ่นดีเขาเทรนยังไง เทรนอะไรบ้างจัดตารางเทรนยังไง ให้เข้าไปเทรนคอร์สฟรีตามนี้ค่ะ เข้าไปที่ Google Search Tata DailyFit แล้วคลิกที่เว็บไซต์ตามวิดีโอเลยนะคะ คุณก็จะเข้ามาที่หน้าของ Tata DailyFit ค่ะ เลื่อนลงมาก็จะเจอโปรแกรมเทรน Challenge ต่างๆ เยอะเลย หลังจากนั้นก็เลือกคอร์ส เลือก Challenge ที่ชอบค่ะ แล้วกดเข้าไปเทรนตามตารางได้เลย ง่ายขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ และคอร์สใหม่ๆ ก็ยังจะมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่อั้นที่นี่ที่เดียว ถ้าอยากได้วิธีเทรนหุ่นแบบจริงจัง กดติดตาม Tata DailyFit ไว้สิคะ จะได้ไม่พลาดอะไรอีก คนที่ชอบชุดออกกำลังกายสไตล์ที่เราใส่ในช่อง ก็มีลิงก์ราคาส่งแชร์ไว้ให้ด้วย วิธีที่สอง กดเข้าที่หน้าโปรไฟล์ YouTube อยู่ที่มุมขวามือ วิธีที่สาม กดจากลิงก์ที่วิ่งขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ วิธีสุดท้ายลงไปที่คำอธิบายด้านล่างค่ะ เราแปะลิงก์ไว้ให้กดได้เลย แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ